44ปีที่ทรงติดตามพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรรัชกาลที่9เพื่อเสด็จเยี่ยมประชาชนได้เห็นความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างใกล้ชิด8ปีแห่งการครองราชเพื่อบำบัดทุกขบำรุงสุขของพระศกนิกรชาวไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จถลิงถวลยราชสมบัติ เป็นพระมาหากษัตริย์รัชกาลที่10แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์สืบราชสันตติวงศ์ต่อจากสมเด็จพระบรมชนกดาศซึ่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่13ตุลาคมพุทธศักราช2559และในการพระราชพิธีบร,รมราชาพิเศษพุทธศักราช2562พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระปฐมบร,รมราชองค์การเราจะสืบสานร,รักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอนาราชฎรตลอดไปโดยทรงปกครองประเทศไทยภายใต้พระราชอำนาจและหลักทศพิษราชธรรมเพื่อความผาสุขสงบข,ของชาติบ้านเมืองและราษฎรเป็นสำคัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถ พระบรมบราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่28กรกฎาคมพุทธศักราช2495นักณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตได้รับพระราชทานพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์และเป็นระยะเวลากว่า44ปีที่ทรงติดตามพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรรัชกาลที่9เพื่อเสด็จเยี่ยามประชาชน เพื่อที่จะสามารถเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาประชาชนได้อย่างแท้จริงในปีพุทธศักราช2,567เป็นปีมหามงคลยิ่งของประเทศไทยด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา7 2พรรษาในวันที่28กรกฎาคม2,567รัฐบาลจึงได้กำหนดจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28รกรกฎาคม2567เพื่อให้ประสบนิกรได้แสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างพร้อมเพรียงกันโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแบบตราสัญ,ญลักษณ์พร้อมความหมายภาษาไทยและภาษาอังกฤษประกอบด้วยอักษรพระปรมาพิไทยวรปรอรอยู่ตรงกลางอักษวรวใช้สีขาวนวล สีแห่งวันจันทร์วันพระบรมราชสมภพตามคติมหาทักษะอักษรปอใช้สีเหลืองวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและอักษรรอใช้สีฟ้าวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอยู่บนรูปทรงของเพชรอันหมายถึง พระประมาพิไทยมหาวชิราลงกรเพชรสีขาบน้ำเงินแก่อันเป็นสีของขัตติยกษัตร์ิยภายนอกกรอบของเพชรประกอบด้วยแถบสีเขียวซึ่งเป็นสีแห่งเดชวันพระบรมราชสมภพประดับด้วยเพชร72เม็ดหมายถึงพระชนมพรรษา72พรรษาเบื้องบนประดับพระมหาพิชัยมงกุฎแสดงถึงทรงเป็นพระราชาธิบดีโดยสมบูรณ์ เบื้องหลังพระมหาพิชัยมงกุฎประดิษฐานพระนพพระประดลมหาสเสวตฉัตรแสดงถึงพระบรมเดชานุภาพแผ่กระจายไปทั่วทุกผลแห่งเพื่อปกป้องคุ้มครองและช่วยเหลือประสกนิกรของพระองค์ทั่วทั้งแผ่นดินยอดจงกลฉัตรประกอบรูปพรมพักดอกจำปาทองพ้อยระบายชั้นล่างนพพระประดลมหาสเสวตฉัตรแดอกหมายถึงพระบารมีแผ่ไปทั่วทั้ง8ทิศ เลขสิบภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎหมายถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10แห่งพระบรมราชกรีวงศ์เบื้องล่างปลายแถบแพรเบื้องขวามีรูปคชสีกายสีม่วงชมพูประคองฉัดเจดชั้นหมายถึงข้าราชการฝ่ายทหารเบื้องซ้ายมีรูปราชสีกายขาวประคองฉัดเจดชั้นหมายถึงข้าราชการฝ่ายคนเรือนผู้ปฏิบัติราชการสนองงานแผ่นดิน เบื้องล่างประกอบด้วยลวดลายพญานาคกายสีเขียวอันแสดงถึงนักสัตว์ปีมะโรงอันเป็นปีพระบรมราชสมภพแพ,พรแถบสีส้มคลิปทองซึ่งเป็นสีแห่งมูลละของวันพระบรมราชสมภพ,พภายในแพรแถบมีข้อความว่าพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหรอบ28กรกฎาคม2567ใต้อักษรพระประมาพิไทยประกอบด้วยตัวเลข72 หมายถึงพระชนมพันษาลวดลายเฟื่องอุบะและลวดลายดอกรวงพึ่งดอกไม้ประจำพระองค์มีสีทองอันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของประชาชนและประเทศชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานที่ดินในพระปรมาพิไทย279ไร่ซึ่งเดิมเป็นที่ตั้งของสนามม้านางเลิงเพื่อให้จัดสร้างอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบาพิตรให้เป็นสวนสาธารณะและเป็นสถานที่ถ่ายทอดความรู้ที่สมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานไว้มีพระราชกระแสให้น้อมนำแนวพระราชดำริเรื่องป่าและน้ำมาออกแบบสวนแห่งนี้รวมทั้งเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อเป็นโครงการหลวงลำดับแรกในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตรและส่งเสริมอาชีพจากพื้นที่ปลูกฟินสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนโดยการสร้างโอกาสการทำเกษตรกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียวและเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตชาวเขาไปในทางที่ดีขึ้นย้อนกลับไปเมื่อ6ปีก่อน ตอนที่นายอิฟรานอ้นบุตรอายุ12ปีได้ทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายดีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือพี่ชายคือเด็กชายเรฟาดีอ้นบุตรอายุ13ปีป่วยเป็นมะเร็งและปอดติดเชื้อในขณะนั้นต่อมาได้รับพระมาหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับเด็กชายเรฟาดีเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ เหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานมิงตี้เคมิคอลอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการวันที่5กรกฎาคม2564มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รับบาดเจ็บสีรายและเสียชีวิตหนึ่งรายเมื่อความทรงทราบฝ่าละองทุลีพระบาททรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษนับเป็นพระมหากรุณาทีคุณแก่ครอบครัวหาที่สุดม่ได้ พระบ,บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใส่พระราชหฤทยัยด้านการดูแลรักษาสุขภาพของราษฎรทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้และด้อยโอกาสได้มีพระราชกระแสให้คณะกรรมการโครงการการจะนะบารมีดําเนินการจัดตั้งมูลนิธิการจะนะบารมีขึ้นเพื่อเป็นกองทุนสนับสนุนการดําเนินกิจกรรมต่างๆที่สําคัญเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ ในปีพุทธศักราช2,558ทรงนำประสบนิกรรวมพลังแห่งความรักความสามคัคคีในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบ,บาทสมเด็จพระบ,บรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบาพิตร Bike for Dad และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบ,บรมบราชินีนาถพระบ,บรมบราชชนนีพันปีหลวง Bike for Mom เป็นกิจกรรมแห่งประวัติศาสตร์ของชาติไทยที่สร้างความสุข สร้างรอยยิ้มให้แก่คนไทยทั่วประเทศและคนไทยทั่วทุกมุมโลกอีกทั้งได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมาหากษัตริย์จากอดีตสู่ปัจจุบันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของราชอาณาจักรและความผาสุกร่มเย็นของอาณาราษฎรเป็นที่ตั้งดังพระประถมบรมราชองค์การที่ว่า เราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอนาราชดรตลอดไป ด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัท BTS Group h ุ l d โฮ g ดิ้งจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานเครือสหพัฒ์